สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง จิตที่คิดดี จะมั่งมี มั่งคั่งและมั่นคง ผู้ฟังทุกท่านครับ คำว่าจิต เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ หาตัวตนไม่เจอ แต่คำว่าจิต กลับมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโต หรือตกต่ำของหมู่มวลมนุษยชาติได้อย่างทรงพลังครับ จิตที่ดีจึงไม่สามารถซื้อขาย หรือแลกเปลี่ยนมาด้วยเงินตราได้ครับ แต่จิตที่คิดดีเราสามารถนะครับได้มาด้วยการฝึกฝน ด้วยการควบคุม บริหาร และดูแล ขอเพียงให้มีความปรารถนาที่แรงกล้า มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอ มีผู้คนมากมาย ละเลยต่อเรื่องของจิตครับ ปล่อยให้ความคิดในแง่ลบเข้ามามีบทบาท ปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ดีทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ปล่อยให้วิถีของชีวิตพังลงเพียงเพราะไม่ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก และจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายและก็น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ในทุกหลักการคำสอนของครูบาอาจารย์และหลักศาสนาจึงมุ่งมั่นตั้งใจให้ความสำคัญกับดวงจิต การรู้ตัวตน อารมณ์ ความรู้สึก แรงปรารถนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน จิตที่คิดดีจึงมีความสำคัญต่อทุกชีวิตผู้คนสังคมชุมชนหน่วยงานองค์กร และประเทศชาติครับ วิธีการทำให้จิตคิดดีครูบาอาจารย์บอกว่า ให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติตัว ของตัวเอง และในสังคม ทำไมครูบาอาจารย์จึงมุ่งเน้นในเรื่องของการปฏิบัติตัวของเราก่อนนะครับทำไมต้องให้ความสำคัญก็เพราะว่า มนุษย์ทุกคนล้วนมีคุณค่าล้วนมีความสำคัญทั้งต่อครอบครัวของเขาเหล่านั้นและในสังคมที่เขาอยู่ ยังควบรวมไปถึงหน่วยงานองค์กรนะครับ ความสำคัญในการปฏิบัติตัวความหมายหมายถึงว่า เมื่อเราตื่นนอนตอนเช้าจนกว่าจะเข้านอนตอนค่ำในระหว่างวันเนี่ยบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างของแต่ละคนบนโลกใบนี้ แต่ละคนจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร มีบทบาทหน้าที่อะไร มีความรับผิดชอบอะไร สิ่งที่ต้องทำในแต่ละช่วงตอนในแต่ละชั่วโมงนั้นเนี่ย ได้ขีดเขียนร้อยเรียงไว้อย่างไร เหตุที่ต้องให้ความสำคัญก็เพราะว่า คนทุกคนหากมีดวงจิตที่คิดดี กระทำการแต่สิ่งที่ดี ความผาสุกความมั่งมีความเจริญในชุมชนย่อมรุ่งเรือง ในขณะเดียวกัน เมื่อเราต้องการจะให้จิตใจของเราดีนั้นเมื่อเราให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติตัว จิตของเราย่อมอุดมไปด้วยความสุข รู้สึกสงบ รู้สึกภาคภูมิใจ ต่อมาให้เรามีความรู้สึกมีความสุขทุกครั้งในการเป็นผู้ให้ จึงมีการรับบริจาค มีการใส่บาตรมีการทำบุญในศาสนาต่างๆมีการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสมีการหยิบยื่น เพียงแค่ให้อาหารปลาให้อาหารสุนัขให้อาหารแมวให้อาหารนก ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้ ผู้กระทำการแบบนี้ย่อมมีความสุขแล้วครับ ต่อมาถ้าหากเราต้องการทำให้จิตของเราคิดดี ต้องรู้จักการให้อภัยแล้วก็ปล่อยวาง ถือโทษโกรธเคืองตลอดเวลาคนที่ถูกเราโกรธนั้นบางครั้งเขาไม่ได้รู้ตัวแต่ตัวเราต่างหากที่ได้รับผลลัพธ์นะครับ เกิดความขัดแย้งในร่างกายเลือดลมเดินไม่สะดวก เป็นบ่อกเกิดนะครับทำให้เกิดโรคร้ายมีความเครียดแล้วก็มีกฎแห่งแรงดึงดูดที่จะดึงเรื่องราวร้ายๆเข้ามาในชีวิต ดังนั้นเมื่อเรารู้จักการให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางก้าวข้ามมันไปเสียนะครับปรากฏว่าจิตเรารู้สึกดีมากๆเลย ต่อมาครับ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป มีผู้คนบางคนปล่อยไม่ลงปรงไม่เป็นจมไม่ได้นะครับจะต้องรักษาหน้าในสังคมน่าเครียดมากๆเลยนะฮะแลดูแล้วไม่สนุกครับเชื่อมั่นว่าลึกลงไปแล้วจิตใจเขาเหล่านั้นไม่ดีเลย แต่หากว่าเราประสงค์ที่จะให้จิตของเราคิดแต่เรื่องราวดีๆเนี่ยการที่เราไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นนะครับปล่อยวางให้อภัยโอ้โหมันโล่งมากๆเลยนะฮะสิ่งดีๆใหม่ๆเขาก็จะเข้ามาในชีวิตเพื่อมาทดแทน ต่อมาต้องมีความรู้สึกต้องการเห็นผู้คนแล้วก็สังคมมีแต่ความสุขครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเราเดินเข้าไปในงานบุญงานกุศลแห่งหนึ่ง มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับมีลูกเด็กเล็กแดงวิ่งแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีแต่รอยยิ้มสำราญหัวเราะทานอาหารดื่มเครื่องดื่มที่มีคุณภาพบรรยากาศร่มเย็นนะฮะแน่นอนครับชุมชนแห่งนั้นก็ย่อมมีแต่ความสุขและความเจริญเนี่ยแหละครับการที่เราต้องการจากตัวเราก่อนว่าเราอยากเห็นผู้คนและสังคมมีแต่ความสุขเราเนี่ยแหละครับที่เป็นผู้หยิบยื่นเป็นผู้ส่งมอบเพียงแค่รอยยิ้มที่มีดวงตาที่เป็นประกายสีหน้าที่อุดมไปด้วยความสุขคำแนะนำที่ทรงคุณค่าเพียงเท่านี้ก็ช่วยเหลือผู้คนและสังคมได้แล้วครับ ต่อมาครับจิตที่คิดดีเราควรมีรอยยิ้มแล้วก็อารมณ์ดีอยู่เสมอ ดังที่เราทราบกันมานานว่ารอยยิ้มเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมูลค่าเพราะว่าเราไม่ต้องใช้เงินตราซื้อมาแต่รอยยิ้มคือเครื่องสำอางที่แพงที่สุดในโลก มนุษย์เราที่ไปไหนและมีรอยยิ้มที่เหมาะสมเป็นคนอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันนะครับมีสัมมาคารวะมีมารยาทดีไม่ต้องพูดถึงว่าจิตของคนคนนั้นจะเป็นอย่างไร ต่อมาครับคนที่คิดดีคนที่มีจิตที่คิดดีใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นครับ คำว่าใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นหมายถึงว่ารู้จักการคิดถึงสิ่งที่ดีเพื่อให้จิตใต้สำนึกนั้นได้ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเขาบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันคนที่คิดแต่เรื่องราวไม่ดีเขาก็จะดึงดูดแต่เรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตแต่คนที่คิดแต่เรื่องราวดีๆคนที่มีความปรารถนาดีเนี่ยชีวิตเขาจะมีแต่เรื่องเหล่านั้นนะครับเข้ามาเป็นระยะระยะและระยะครับ ต่อมาครับ วิธีการทำให้จิตคิดดีคือมีหลักการพัฒนาตนเองแล้วก็ส่งมอบสู่สังคมได้ คนที่ชอบพัฒนาตัวเองนะฮะวิธีการคิดเนี่ยมันจะมี3เสาหลักที่น่าสำคัญที่น่าสนใจมากๆเขาบอกว่าแนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำ3สิ่งนี้ผูกพันกันอย่างแยกไม่ออกหากเรารักในการพัฒนา3สิ่งนี้ตลอดเวลาแล้วเราก็ส่งมอบออกไปยังผู้คนในสังคมใช่ไหมครับโอ้โหจิตใจของเรามันจะดีมากเลยนะ ผู้ฟังทุกท่านครับจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสังคมที่เราอยู่นั้นมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่คนที่มีศักยภาพมีแต่คนที่มีจิตใจของการเป็นผู้ให้และผู้แบ่งปันนี่คือความสุขครับ ต่อมาจิตที่คิดดีก็คือว่าเราต้องมีวิธีการมองคนทุกคนเป็นครูไม่มองเป็นศัตรูอยู่ร่ำไปนะฮะเพียงคิดแบบนี้เนี่ยเจอเขาผิดเขาพลาดก็มองเป็นครูที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างหรือต้นแบบเห็นไหมครับคนไหนที่เขาเป็นคนที่ทำในสิ่งที่ดีเขาก็เป็นครูทำให้เรานั้นก๊อปปี้ลอกเลียนแบบว่าคนคนนี้เขาทำสิ่งที่ดีเนาะดังนั้นวิธีการมองคนจึงสำคัญนะฮะแต่ถ้าเรามองใครเป็นศัตรูเนี่ยก็จะมีความหวาดระแวงไม่ไว้วางใจนะครับไม่มีความสุขเลยฮะจิตเราก็ไม่ดีละคอยประหวั่นพรั่นพรึงคอยรู้สึกไม่ดีนะฮะฟังแล้วยังเครียดเลย วิธีการทำให้จิตคิดดีต่อมาคือมีความเพียรครับ คนที่มีความเพียรเนี่ยเขาจะไม่ยอมหยุดนิ่งเขาจะแสวงหามองหามีวิธีคิดมองเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะนิ่งตรึกตรองวิเคราะห์สังเคราะห์ค่อยๆทำนะครับมีการประเมินมีการประมาณการมีการคาดการณ์ฉะนั้นผู้ที่มีความเพียรเนี่ยเขาจะโดดเด่นได้ด้วยตัวเขาเองไม่ต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับดังนั้นผู้ฟังทุกท่านครับผู้ที่มีจิตที่คิดดีเนี่ยท้ายที่สุดจะมั่งมีมั่งคั่งและมั่นคงดังนั้นครับอยู่ในสังคมไทยเราการเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่จะทำให้มีความสุขในวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตด้วยความปรารถนาดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ